พระอาจารย์ยันตะปฏิเสธการใช้บัตรเครดิตในสถานที่ต่างๆที่ไม่สมควรไป โดยมีหลักฐานยืนยันจากพยานบุคคล และพยานเอกสาร และทนายความที่ไปยังประเทศออสเตรเลียที่เป็นสถานที่การใช้บัตร โดยการเสนอให้ตำรวจท้องที่สืบสวนสอบสวนสถานที่เริงรมย์ว่าผู้ใดเป็นผู้ที่นำบัตรมาใช้ณสถานที่นี้ ต่อไปนี้เป็นข้อมูลการติดตามการใช้บัตรเครดิต มีผ้าขาวชายหนึ่งคน พร้อมทนายความหญิงชาวออสเตรเลีย และเจ้าอาวาสวัดบรรณดูนในออสเตรเลีย ได้ติดตามข้อมูลบัตรเครดิตไปที่สถานีตำรวจในเมืองดูนาดิส ประเทศออสเตรเลีย ได้เอารายการสลิปบัตรให้ดู อธิบายถึงข้อมูลการใช้บัตรและการกล่าวหาของรายการบางรายการที่ออกข่าวว่า พระยันตะนำบัตรเครดิตไปใช้ในสถานเริงรมย์ ตำรวจหัวเราะและบอกว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะผู้หญิงหากินที่นี่ ไม่มีทางให้ถ่ายรูปและเปิดเผยข้อมูลลูกค้า เพราะสถานที่นี้ที่ทำมาหากินของสถานที่เริงรมย์จะเสียชื่อและไม่สามารถเปิดกิจการได้ ทางคณะทั้งสามคนที่ไปพิสูจน์ข้อมูลบัตรเครดิตจึงขอให้ตำรวจสอบสวน เพราะคดีมีคดีความที่จะต้องนำข้อมูลนี้ไปตัดสินในศาลที่สหรัฐอเมริกา ขอให้ตำรวจสอบสวนว่าใครเป็นผู้มาใช้บัตร และเที่ยวใช้บริการหญิงบริการที่นี่ณเวลานั้น ทั้งสามคนได้ส่งมอบข้อมูลบุรุษเพศที่ติดตามพระอาจารย์ยันตะทุกคนในสมัยนั้น ให้ดูชื่อและให้รูปไว้เป็นหลักฐาน เพื่อให้ตำรวจนำไปสอบสวน ถึงข้อเท็จจริง และขอให้ตำรวจส่งข้อมูลการสอบสวนไปยังศาลที่ประเทศสหรัฐอเมริกาโดยตรง ซึ่งตำรวจได้ให้ความร่วมมือและได้สอบสวนข้อเท็จจริงต่างๆ ความเป็นจริงอีกประการหนึ่งก็คือ เนื่องจากการจาริกแสวงบุญที่ประเทศออสเตรเลียณขณะนั้น พระยันตะจะไม่ได้สะพายย่ามเอง ในย่ามจะมีทั้งพาสปอร์ต บัตรเครดิตและเอกสารสำคัญต่างๆ จะมีโยมอุปถากฆราวาสที่เป็นชาย เป็นผู้สะพายย่ามให้ตลอดการเดินทาง และณขณะนั้นจะมีทั้งคณะพระ คณะเณร คอยอุปถากอยู่ตลอดเวลา จึงทำให้พระยันตะไม่สามารถเล็ดลอดออกไปเที่ยวที่อื่นได้ โดยพ้นจากสายตาของคณะพระและเณรไปได้เลย ดังนั้นหลังจากมีการสอบสวนบนชั้นศาลนานกว่า หก ชั่วโมงโดยละเอียด ข้อมูลคำตัดสินของศาลในสหรัฐอเมริกา จึงสรุปว่าพระยันตะไม่ได้เป็นผู้ใช้บัตรเครดิต แต่เป็นฆราวาสที่แอบนำไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต จึงให้สภาพการพ้นมลทินทั้งปวง และพ้นจากข้อกล่าวหา ด้วยข้อมูลการสอบสวนของตำรวจท้องที่ในออสเตรเลียที่ให้หลักฐานยืนยันอย่างละเอียด ท้ายที่สุดคำตัดสินของศาลที่สหรัฐอเมริกา จึงให้สภาพสถานะพระยันตะเป็นผู้ลี้ภัยทางการเมืองในสหรัฐอเมริกาได้